ปัญหาและเฉลยวิชาพุทธานุพุทธประวัติ นักธรรมชั้นเอก ข้อที่หนึ่ง ศากยวงศ์ สืบเชื้อสายมาจากใคร ที่ได้นามว่าศากยะ เพราะเหตุไร ตอบ สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าโอกาคราช เหตุผลสองประการคือ หนึ่ง เพราะได้ชื่อตามชนบทที่ที่ตั้งเมือง สอง เพราะมีความกล้าหาญสามารถตั้งเมืองได้เลย สามารถตั้งเมืองได้เอง ต่อไปข้อที่สอง พระวาจาที่พระมหาบุรุษทรงเปล่งครั้งแรก เรียกว่าอะไร ความหมาย ความหมายว่า ความว่าอย่างไร ไม่ใช่ความหมายนะฮะ ความว่าอย่างไร ตอบ อาสอาสภิวาจา อาสภิวาจา ความว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก อัคโค หะมัสสมิ โลกัสสะ เราเป็นผู้เจริญแห่งโลก เชโถมะ มะ อ่า เชโถ หะมัสสมิ โลกัสสะ เราเป็นผู้ประเสริฐแห่งโลก เสโถ หะมัสสมิ โลกัสสะ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย อะยะมันติมา ชาติ บัดนี้ภพใหม่มิได้มี นัตถิ ทานิ ปุณพโว ข้อที่สาม การที่พระพุทธองค์ทรงเลิกการทรมานพระวรกายแล้ว กลับมาเสวยพระกยาหาร เพราะทรงพิจารณาเห็นอย่างไร ตอบ เพราะทรงพิจารณาเห็นว่า คนที่ไม่บริโภคอาหารจนร่างกายหมดกำลัง ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตได้ ข้อที่สี่ เมื่อพระเบญจวัคคีย์ ได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อพระปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้อุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้ว พระบรมศาสดาทรงพิจารณาเห็นอย่างไร จึงทรงแสดงอนัตตลกนสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ ตอบทรงพิจารณาเห็นว่า พระปัญจวัคคีย์ตั้งอยู่ในที่แห่งสาวก มีอินทรีย์คือศรัทธาเป็นต้น แก่กล้าควรเจริญวิปัสสนาเพื่อวิมุตติได้แล้ว จึงทรงแสดงอนัตตลกนสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ข้อที่ห้า พระอัสสชิเถระ แสดงธรรมโดยย่อแก่อุปติสสะปริพาชกความว่าอย่างไร และได้ผลอย่างไร ตอบ มีความว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาทรงแสดงเหตุของธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมนั้น พระศาสดาทรงสอนอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชกได้ฟังแล้ว ได้ทำจักษุ ดวงตาเห็นธรรมข้อที่หก การอุปสมบทด้วยญัตติจตุถกรรมวาจา พระสาวกผู้เป็นอุปัชฌายะ และเป็นสัทธิวิหาริกรูปแรก คือใคร ตอบ พระสารีบุตร เป็นอุปัชฌายะรูปแรก พระราธะเป็นสัทธิวิหาริกรูปแรก ข้อที่เจ็ด ข้อความว่า วรรณะใดประพฤติกุศลกรรมบท วรรณะนั้นย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดังนี้ใครกล่าว และกล่าวแก่ใคร ตอบ พระมหากัจจายนะกล่าว กล่าวแก่พระเจ้ามธุรราชอวันตีบุตร ข้อที่แปด ปัญหาว่า โลกคือหมู่สัตว์ อันอะไรปิดบังไว้ จึงหลงดุจอยู่ในที่มืด ดังนี้ใครเป็นผู้ถาม ได้รับคำพยากรณ์ว่าอย่างไร ตอบ อชิตมานพเป็นผู้ถาม ได้รับพยากรณ์ว่า โลกคือหมู่สัตว์ อันอวิชชาคือความไม่รู้ แจ้งปิดไว้ บังไว้ แจ้งปิดบังไว้ จึงหลงดุจอยู่ในที่มืด ข้อที่เก้า พระสาวก สาวิกา ต่อไปนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในทางใด หนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะ สอง พระมหากัสสปะ สาม พระอุบาลี สี่ พระนางมหาประชาบดีโคตมี ห้า พระนางเขมา ตอบ หนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้เลิศในทางมีฤทธิ์ สอง พระมหากัสสปะ เป็นผู้เลิศในทางธุดงค์ สาม พระอุบาลีเป็นผู้เลิศในทางทรงพระวินัย สี่ พระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นผู้เลิศในทางผู้รัตตัญญู ห้า พระนางเขมาเป็นผู้เลิศในทางมีปัญญา ข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ พุทธเจดีย์มีกี่ประเภท อะไรบ้าง พระพุทธรูปสงเคราะห์เข้าในเจดีย์ประเภทใด ตอบมีสี่ประเภทคือ ธาตุเจดีย์ บริโภคเจดีย์ ธรรมเจดีย์ และอุเทสิกะเจดีย์ สงเคราะห์เข้าในอุเทสิกะเจดีย์